สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆแฟนเพจสันขวานทุกท่าน อ่ะใครเข้ามาแล้วสวัสดีครับกลับรายงานตัวด้วยครับผม นะครับ โอ้ยอันนี้เจ้าอู๊ดเข้ามาเร็วมากเลยแสดงอยู่เวร นะให้กำลังใจนะฮะพยาบาลทุกท่านนะฮะพยาบาลแล้วก็คุณหมอทุกท่านด้วยนะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครเข้ามาบ้างแล้วนะฮะสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ผมมีเรื่องที่ผมกำลังวิจัยอยู่อย่างหนักนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่ผมทำวิจัยไปเนี่ยผมไปทำไปเพื่ออะไร อาจารย์ นะผมก็ยังอยากรู้ว่าสิ่งที่ผมกำลังทำวิจัยเนี่ยผมจะทำไปเพื่ออะไร มันต้องเริ่มจากจุดไหน ก็คือประเด็นที่ผมอยากจะพูดถึงนะคือ บางครั้งงานที่ผมทำวิจัยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยตรงที่มันต้องรื้อไปพร้อมๆกันอ่ะคุณอยากดูพระเป็นไหมล่ะผมถามหน่อย ผมเชื่อนะว่าทุกคนเนี่ยที่สนใจพระเครื่องอ่ะ คุณก็อยากดูพระเป็น นะครับใครอยากดูพระเป็นบ้าง กด9มา ผมเชื่อครับว่าทุกคนอยากดูพระเป็น แต่โลกของสังคมวงการพระเครื่องหรือผมว่าทุกๆสังคมอะนะ ผมว่ามันเป็นโลกของ สังคมของการทำให้คนทำงานเหนื่อยมั้ง คือประเด็นเลยคือเวลาผมหาข้อมูลอะไรที่มันเป็นข้อมูลที่ผมคิดว่ามีประโยชน์ แต่มันต้องมาปวดหัวกับ ไอ้คนที่ เขาเรียกว่ามันไม่ได้สนใจมันไม่อยากดูพระเป็นจริงๆนะแต่มันอยากจะด่าอยากจะแสดงความคิดเห็น อะไรที่แบบว่าเอาสะใจเอาสนุก ไอ้พวกนั้นก็ไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้ประเด็นที่คนที่พอจะมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาอยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ยกลับไม่ทำตัวเป็นประโยชน์กับวงการเราอธิบายยังไงดีวะ ผมมามีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆเชื่อไหมครับซึ่ง ผม กล้าพูดว่าในอดีตที่เล่นพระกันมาเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ซึ่งเป็นข้อมูลความจริงหลายๆอย่าง ที่ผมเจอเนี่ย มันไม่ได้เจอในวงการพระ ที่ผ่านมา ด้วยความที่ในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีโซเชียลนะฮะสื่อเนี่ยมันจะมีแค่หนังสือรายสัปดาห์ซึ่งกว่าจะออกมันก็เป็นเดือนมันก็ยากนะ
15 วัน
ทีวีเนี่ย3 5 7 9 11เนี่ยมีอยู่5ช่องเนี่ยอยู่ๆจะเอาเซียนพระไปออกได้ไหม ทุกคนมันไม่มีช่องทางในการที่จะ นำ ข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ออกมาเผยแพร่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าโลกโซเชียลเนี่ย มันทำให้เราสามารถหาข้อมูลต่างๆและเอามาเผยแพร่ได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้นอย่างเหรียญพ่อลุ่ง69เนี่ย ถ้าอยากหารูปต้นแบบรูปซีเปียพ่อลุ่งบานนั้นนะเราถามจริงจะไปหาที่ไหน แต่ปัจจุบันน่ะคุณอยากเห็นรูปหลวงพ่อลุ่งเนี่ยคุณ search Google มันก็ขึ้นเลย อ่ะมีคนเอาลงไว้ คุณอยากหาประวัติต่างๆเนี่ยคุณ search Google เนี่ยมันก็ขึ้นเลยประเด็นคือบอกว่าการที่เราดูพระกันไม่เป็นทุกวันเนี่ยมันไม่มีโรงเรียนสอนจริงๆแล้วมันไม่มีหลักเกณฑ์หลักการในการสอน ให้ดูพระกันได้แบบจริงๆที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกอ่ะคุณอยากดูพระเป็นคุณไปดูคนขายพระที่เขามาไลฟ์สดทุกวันเนี่ย คุณเห็นแต่ วัดระฆัง บางขุนพรหม พอเงินบางคาน เหรียญปู่สุขเหรียญพ่อกัน พระแพงๆซึ่งพระเหล่านี้คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะไปหาดูของแท้จากไหน คุณนึกภาพออกไหมฮะมันก็เสมือนกับว่าเขาพาคุณไปดูตึกที่มันสร้างเสร็จแล้วพาไปดูตึกใบหยก พาไปดู อนุสาวรีย์นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างตึก10ชั้น100ชั้นแล้วก็ถามว่า ไอ้หนูเองอยากเป็นวิศวกรสร้างตึกใช่ไหม เนี่ยเองดูเนี่ย ถ้าเองเป็นเหมือนข้าแล้วเองจะสร้างตึกแบบนี้ได้ แต่ไม่ได้บอกวิธีการสอนให้คุณเป็นช่างได้ไม่ได้บอกวิธีการผสมปูน ว่าการที่จะทำปูนเทพื้นมันต้องใช้หินเท่าไหร่ทรายเท่าไหร่ปูนเท่าไหร่ ไม่ได้บอกเลยว่าการที่จะฉาบต้องใช้ปูนเท่าไหร่ต้องใช้ทรายละเอียดหรือทรายหยาบ คือมันเหมือนทุกวันนี้คุณเห็น เขาบอกคุณว่าอยากเป็นเหมือนผมไหม ผมเป็นเซียนพระแล้ว ถ้าคุณเป็นเหมือนผมได้คุณก็จะดูพระแบบนี้ได้แล้วคนที่นั่งดูเนี่ยคุณจะดูพระเป็นได้ยังไง เอาง่ายๆเพราะเงินบางคารอยากจะดูเป็นซื้อไปดูสิครับเขาไม่ได้ขายองค์ละ 3,000 นะเขาขายองค์ละ 800,000 ล้านกว่า แล้วคุณจะเอาเงิน 800,000 คุณจะเอาเงินล้านกว่าจากไหน ไปซื้อพ่อเงินบางคารจากเขามาดู อ้าวคุณดูนะนี่เหรียญกรมหลวงชุมพรเขาหลามตัดเนื้อเงินบล็อกนี้แพงนะเหรียญละล้าน แล้วคุณเนี่ย จะเอาเงินหลักล้านจากไหนไปซื้อเหรียญนี้มาดูแต่แน่นอนถ้าคุณมีเหรียญลักษณะแบบนี้ คุณหาไปขายเขาเขาซื้อเหรียญแบบนี้เราหาไปขายเขาแล้วคุณโดยไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊เนี่ยแล้วคุณจะเล่นพระกันยังไงอ่ะคุณอยากจะ เล่นพระเป็นดูพระได้เหมือนเขา แต่มันไม่มีหนทางเลยครับ มันมีหนทางไหนบ้าง ที่ จะทำให้คุณดูพระได้ บอกผมหน่อย อันนี้ผมอยากรู้จริงๆ นะครับอันนี้มันคือสิ่งที่ผมเห็นเลยคือต้องบอกก่อนครับว่าอันนี้ผมพูดเลยนะ ผมบอกเลยว่าผมอยากให้คุณดูพระเป็น ผมอยากให้คุณเล่นพระกับผมแบบคนที่เป็นกับเป็นเมื่อไหร่คุณก็ถามว่า พี่แบบนี้แท้ไหม มีมาขายพี่เอาไหมพี่ซื้อไหม เอาง่ายๆนะครับคุณดูพระไม่เป็นเนี่ย คุณมาหาผมครั้งแรกคุณเอาพระเก๊มาให้ผม ผมเสียเวลาไหม ผมถามแค่เนี้ย ผมถามว่าคุณเสียใจไหม ที่มาแล้วพระมันไม่แท้ผมเสียเวลาไหมครั้งแรกเอามาเก๊ ครั้งสองเอามาก็ยังเก๊อยู่ เวลาโทรมานัดผมอะ ผมอยากจะอยู่รอดูพระคุณไหม อันนี้ผมพูดจริงๆแต่ถ้าคุณเอาพระมาให้ผมเมื่อไหร่ก็แท้ พอเวลาคุณนัดผมผมก็ต้องรอ ครั้งแรกเอามา เก๊ก็ยังดูไม่เป็นครั้งสองก็เก๊พระเก๊เนี่ยถ้าคุณดูไม่เป็นอ่ะคุณก็จะซื้อเก๊มาให้เขาดูอยู่นั่นแหละ ใช่ไหมฮะ มันไม่มีหนทาง คือที่ผมมองมาเนี่ยคือมันยังไม่มีหนทาง สิ่งที่มันจะทำให้คุณเป็นวิศวกรได้ มันคืออะไรครับมันคือทฤษฎี มันคือการสอนโดยเริ่มจากการปูพื้นการที่คุณจะเป็นวิศวกรได้ คุณต้องเริ่มจากนับเลขได้รู้ว่าเลขหนึ่งมันเขียนยังไงเลขสองเขียนยังไงเลขสามเขียนยังไงบวกเลขลบเลขคูณเลขหารเลขไปถึงยกกำลังถอด square root สามารถให้สูตรมาและคำนวณ ความเค้นความเครียดการรับน้ำหนักคาน มันต้องมีการปูพื้น คุณจึงจะไปเป็นวิศวกรได้ เหมือนกับการเรียนหมอ หรือการเรียนตำรวจ ทุก วิธีมันต้องมีหมดครับตั้งแต่ออกกำลังกายฝึกร่างกายการใช้อาวุธ คือต้องบอกครับพระแท้ขายที่ไหนก็ได้ นะครับแล้วคุณดูพระแท้ไม่เป็นคุณจะหยิบแท้จากไหนไปขายนะครับ ถูกไหมฮะคุณดูแท้ไม่เป็นเนี่ยให้คุณมีแท้ไปเนี่ยเขาบอกไม่แท้ ขายได้จริงครับพระแสนหนึ่งคุณก็ขาย 5,000 ไงครับ แล้วเขาก็ไปขายแสนหนึ่งคุณได้อะไรครับ มันเป็นแบบนี้ครับเอานี่ก่อน คือเอาว่าการจะทำให้คนดูพระเป็นอันนั้นมันปลายเหตุแล้วคุณดูพระเป็นน่ะคุณจะซื้อแท้ไปขายที่ไหนก็ได้มันถูกต้องประเด็นคือผมยังไม่เห็นสิ่งที่จะทำให้คนน่ะดูพระเป็น นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นใครพูดแล้วแต่ มันปลายเหตุหมดเลย คุณยังไม่รู้เลยหนังสือมันเชื่อถือได้หรือเปล่า ทำไมคุณถึงไม่รู้ว่าหนังสือมันเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ ไอ้คำว่าอาจจะ ไอ้คำว่าอันนั้นเชื่อได้เชื่อไม่ได้ มันเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าคุณเองก็ยังไม่รู้ไง ถ้าคุณเป็นคนที่รู้แล้วจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้องค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊เก๊เพราะอะไรแท้เพราะอะไร ถูกไหม ไอสิ่งที่คุณคอมเมนต์กันมาเนี่ย อาจจะ แสดงว่า มันคือสิ่งที่บ่งบอกแล้วว่าคุณยังดูไม่เป็น คำว่าความจริงคืออะไร คือสิ่งที่พูดแล้วมันจะต้องมีอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น2 บวก 2เท่ากับ4ไม่มีอาจจะ5ไม่มีอาจจะ6ไม่มีอาจจะ7องค์นี้แท้ไหมคำพูดแบบนี้คือคุณดูไม่เป็น ถ้าคุณดูเป็นคุณจะบอกแล้วว่าองค์นี้แท้แท้เพราะอะไรองค์นี้เก๊เก๊เพราะอะไร ฉะนั้นทุกคอมเมนต์ที่พิมพ์มามันบ่งบอกย้อนกลับไปว่าเรายังดูพระไม่เป็น แล้วเราก็ฟังแต่เราก็ยังดูพระไม่เป็นอันนี้ผมรวบแล้วตัดตอนให้เลยมันต้องมีหลักสูตรมีทฤษฎี มีการสอน ที่มันพิสูจน์ได้อย่างจริงๆจังๆมันไม่ใช่เชื่อใคร เชื่อเซียนคนไหนหรือเชื่อหนังสือเล่มไหนแน่นอนครับสิ่งที่มันจะทำให้คุณศึกษาพระเครื่องได้มันคือหลักการเดียวกับโบราณคดี โบราณคดีมันคือวิชาโบราณคดี มันคือวิชาประวัติศาสตร์ ถูกไหมครับบวกกับวิทยาศาสตร์ ทุกวันนี้ปฏิเสธข้อมูลจากวัด ปฏิเสธข้อมูลที่มีคนเอาขึ้นมานำเสนอผมว่าเพื่ออะไรปฏิเสธหลักฐานที่มันค้นพบใหม่ เฮ้ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกนะ เห็นไหมครับฉะนั้นผมจะบอกว่าคุณอย่าฟังผมแต่ผมให้คุณเอาวิธีการที่ผมบอกไปใช้ ให้คุณเอาหลักฐานที่ผมเอามาให้ดูไปค้นคว้าไม่ใช่ให้มาเชื่อผม อันนี้คือหนึ่งเรื่อง แล้วทุกวันนี้ผมเห็นมันเป็นสิ่งที่อดสูงมากๆเลย คิดว่าพระแท้ต้องแพง คิดว่าพระแท้ ต้องขายได้บอกเลยเก๊ก็ขายได้ เก๊ขายได้ง่ายกว่าพระแท้ด้วย สิ่งที่ผมฟังมาตลอดชีวิตคือมันที่ผมบอกแล้วว่ามันปิดประตูการดูพระเป็นของคุณเลย พระแท้ต้องขายได้ผมเห็นพระเก๊ก็ขายได้ พระแท้ต้องขายแพง แล้วเวลาที่ไอเซียนพระเนี่ยมันไปซื้อหลุดมา500แล้วมาขาย500,000นะไอตอนที่มันซื้อ500พระเก๊ไหม คือคุณฟังคำพูดของคนที่มาหลอกคุณแล้วคุณก็จำเอามาพูดต่อไม่ทำให้คุณดูพระเป็นผมบอกเลยไม่มีทาง ไม่มีทางครับไม่มีทางเลยสิ่งที่จะทำให้ดูว่าเป็นคือคุณต้องเจอหลักฐาน ที่มันเป็นหลักฐานโบราณเยอะที่สุดเท่านั้น นะครับรู้ประวัติศาสตร์ว่าในอดีตเขาใช้เครื่องมืออะไรในการผลิตของสิ่งนี้รวมถึงไปรู้ว่าในของสิ่งนี้มันทำมาจากอะไรทองคำเหมือนกับทองแดงไหมไม่เหมือนทองคำทองแดงส่วนผสมคนละอย่าง คุณยังรู้เลยนี่ทองคำนี่ทองแดงคุณต้องรู้ว่าในประวัติน่ะเขาเขียนว่าพระรุ่นนี้มีมวลสารอะไรบ้างเขาจะมีใบฝอย ทุกวันนี้เจอใบฝอยโบราณไม่ตรงกับที่เขาเล่านิทานขายกันมา ไม่ยอมรับใบฝอย บอกใบฝอยทำเก๊ได้แต่ไอ้ที่พูดกันมาเนี่ยไม่มีอะไรจับต้องเลยพิสูจน์ได้เลย ผมกำลังจะบอกครับว่าอย่างนี้การที่จะดูพระแท้เนี่ยมันดูได้โดยการเปรียบเทียบ จากพระที่สร้างในยุคเดียวกันแล้วมันยังไม่แพง ผมบอกเลยนั่งดูพระแพงๆอ่ะขายกันทางไหนที่มันทำให้คุณดูพระเป็นบ้างบอกผมหน่อยเปิดหนังสือเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เปิดหนังสือเหมือนกันหนังสือพิมพ์มา 5,000 เล่ม คนอ่านหนังสือ 5,000 เล่มดูพระเป็นไหม ที่ผ่านมาเนี่ยมีช่องทางไหนที่ทำให้คุณดูพระเป็นบ้าง ผมเอาประสบการณ์ตัวผมมาบอกนะ แล้วคนทุกคนที่ดูพระเป็นเขาไม่ได้เป็น แบบคุณไม่ได้มีความคิดแบบพวกคุณ
เปิดหนังสือได้อะไรรู้ป่ะ ได้แค่รู้ว่าเอ้ยนี่เรื่อง
ได้แค่รู้จักว่านี่คืออะไร
เออ
ไม่ต่างกันครับ เปิดหนังสือดูปลาฉลาม ดูปลาโลมาแต่ไม่รู้ว่าไอ้ปลาวาฬตัวจริงมันตัวใหญ่ขนาดไหนปลาโลมาจริงๆมัน เป็นยังไง ผมบอกเลยฉะนั้นน่ะทุกอย่างมันปลายเหตุหมดวันนี้เอาที่ต้นเหตุกัน อ้าวผมถามจริงว่าคุณนั่งดูเขาพูดถึงพระแพง คุณเปิดหนังสือเป็นร้อยเล่ม เห็นภาพพระ คุณจะดูพระเป็นยังไงบอกผมหน่อย ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันจริงผมกำลังจะบอกสิ่งที่คุณจะทำให้คุณดูพระเป็นไง คือผมเบื่อนะเบื่อกับการที่ผมทำไปแล้วผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่งานของผมมันจะหมด จริงๆนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่งานของผมมันจะหมดต่อต้านข้อมูลความจริงยังไม่เอาหัวออกมาจาก เวลามี24ชั่วโมง แบ่งไปดูอะไรที่มัน ไม่ทำให้เราดูพระเป็นได้คุณดูให้เป็นก่อนนะแล้วคุณค่อยไปดูราคา ไม่ใช่อยากดูราคาขายเท่าไหร่แต่ยังดูไม่เป็น ถูกไหมฮะ ประมาณว่าเหมือนกับนะเอาง่ายๆนะรู้ว่ากุ้งมันขายได้โลกี่บาทแต่จับกุ้งไม่เป็นแล้วคุณจะไปเอาเงินยังไงอ่ะคราวนี้รวบรัดตัดตอนแบบง่ายๆเลย คุณต้องปูพื้นครับ พระเครื่องสร้างยังไงแต่ละวัดมีศิลปะของการแกะแม่พิมพ์ของวัดเขายังไงหลวงพ่อองค์นี้สำเร็จวิชาอะไรมามันง่ายๆครับพระถ้าเก่งเขาก็ทำให้ทุกวิชาแต่ถ้าใครที่สำเร็จวิชาเอกอย่างเดียวเขาก็ทำอย่างเดียว คุณต้องศึกษาแบบเป็นประวัติศาสตร์แบบนี้ในสมัยก่อนอ้าวนี่เห็นไหมดูภาพนะดูภาพถ่ายขนมอันเนี้ยเป็นขนมที่เขาทำกินกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นี่แหละครับเต้าส่วนผูกถุงพลาสติกเอายางมัดนี่ภาพถ่ายเลยเนี่ยคนอยู่ในสมัยร.5นี่นั่งกินขนมมึงเห็นไหมแต่ในขนมมีอะไร ในขนมมีถุงพลาสติกมัดด้วยยางหนังกระติกมันเป็นภาพถ่ายสมัยร.5ไหม
เพราะยางกับถุงยังไม่มีตอนนั้น
เพราะมันไม่มียางหนังกระติกไงมันไม่มีถุงพลาสติกแต่ถ้าบอกว่าภาพนี้เป็นภาพถ่ายสมัยรัชกาลที่5ต้องมีอะไรยังเก่งเลย ถูกปะเอาเป็นช้อนสังกะสีเป็นใบตองมันก็ยังดีมันต้องรู้ว่าอะไรมีได้ในตอนนั้นอะไรมีไม่ได้ตอนนั้น คือหลักการบนโลกใบนี้มันไม่หนีกันหรอกครับ สมัยก่อนนะครับทำจากดิน ดินเป็นยังไงทำจากทองเหลืองเอาทองเหลืองเป็นยังไงทำจากเงินมันเป็นยังไงมันก็ตัวเดียวกันในที่มีในแต่ละยุคในแต่ละสมัย อันเนี้ยมันคือสิ่งที่คุณต้องรู้ประวัติศาสตร์แล้วคุณต้องเลิก คือคุณเมื่อไหร่คุณก็ไปดูได้ ว่าเป็นหลวงพ่อนี้ขายได้กี่ตังค์อ่ะ ไม่ต้องเสียเวลา ไปนั่งดูหรอกครับ เดี๋ยวเวลาคุณดูพระเป็นคุณหาได้คุณได้พระมาแล้วเนี่ยคุณอยากจะรู้ราคามันแป๊บเดียวถูกไหมโอ
อืม
มันง่ายนิดเดียวคุณหาของแท้ได้ก่อนวันเนี้ยคุณรู้วิธีการขุดเพชรขุดพลอยอ่ะตรงไหนมันจะมีเพชรตรงไหนมันจะมีพลอยไม่ใช่ไปขุดในดินไปขุดนะเท่าไหร่ก็ไม่เจอเพชรสักทีให้รู้ก่อนตรงไหนมีเพชรตรงไหนมีพลอยขุดมาแล้วปุ๊บจะขายเท่าไหร่เนี่ยได้มาแล้วมันง่ายนิดเดียวเหมือนผมที่บอกไงว่า วันนี้อยากได้พระดังไปเจอบ้านหนึ่งเพื่อไปกัน3คนไอคนหนึ่งรู้หมดเลยปูสุกขายได้เท่าไหร่รู้หมดเลยพ่อกันขายได้เท่าไหร่รู้หมดเลยนะครับว่าพระแพงๆขายได้เท่าไหร่หยิบเลยเหรียญนี้เขียนพ่อเงินบางทาง หยิบเหรียญนี้เขียนเลยปูสุกปากของมะขามเท่าเหรียญนี้เขียนเลยพ่อเดิม แต่หยิบมาปุ๊บเป็นเหรียญหูในตัวปั๊มตัดแท้ครับพระออกปี30ขายได้ไหมกับอีกคนนึงเข้าไปไม่สนใจเลยครับดูที่เป็นข้างเลื่อยก่อนดูที่เป็นเหรียญตีกระบอกก่อนแน่นอนครับเหรียญตีกระบอกยังไงมันคือยุคเก่าถูกไหมโอ เหรียญข้างเลื่อยยังไงคือเหรียญยุคแรกๆไม่รู้ด้วย เพราะว่าเหรียญนี้มันคือหลวงพ่ออะไรแต่ข้างเลื่อยหยิบมาก่อนตีกระบอกห่วงเชื่อมหยิบมาก่อน เป็นอะไรก็ได้ตังค์ไหมข้างเลื่อยอ่ะข้างเลื่อยเนี่ยเป็นไร่ขิงกับเป็นกระหลายแสนถูกปะข้างเลื่อยเนี่ยเป็นปู่บุญก็หลายแสนตีกระบอกถูกไหมมีหลวงพ่ออะไรในประเทศไทยเหรียญตีกระบอกไม่แพงมั้งต่ำๆแล้วก็หลักหมื่น แต่คนที่รู้จักพระดังรู้ราคาแต่ไม่รู้เรื่องราวล่องรอยของการผลิตในยุคโบราณเนี่ย หยิบมาไงพ่อเดิมปั๊มตัดเรียบร้อยไม่ได้ตังค์ใช่ไหมครับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณอยากบางทีคุณอยากได้พระแท้แต่มีพระแท้ในมือกลัวครับกลัวว่าพระในมือเนี่ยมันจะแท้จริงหรือเปล่า คุณมีวัดระฆังในมือเซียนบอกว่าพระแท้เนี่ยให้อยู่ตรงไหนมันก็คือพระแท้ เพราะเขาดูเป็น แล้วทำไมอ่ะพระที่คุณได้มาในมือเนี่ยมันจะแท้ไม่ได้เหรอ วันหนึ่งไปไหว้พระวัดนั้นหลวงพ่อให้มา วันหนึ่งขับรถไปส่งคนแก่ คนแก่ซาบซึ้งน้ำใจไม่มีอะไรจะให้ปลดพระในคอให้อ้าวแน่นอนครับวัดระฆังอ้าวแน่นอนครับ กิ่งวัดสุทัศน์ อ้าวแน่นอนครับพ่อน้อยหน้าเสือแท้ อ้าวแน่นอนอาจจะเป็นเหรียญปูสุกแต่ในใจคิดว่าอะไรของแท้มันต้องหายากเว้ยไอ้ที่เราได้มาจากลุงคนนี้มันจะแท้เหรอวะ ลดคุณค่าพระที่ได้มากลัวเซียนนะได้ในมือ เซียนบอกนี่คือต้องแท้ กูต้องรวย รู้เลยในมือเท่าไหร่แต่กลับกันนะ พวกคุณนะถูกฝังหัวให้กลัวให้มีพระแท้อยู่ในมือ ก็กลัวกลัวแล้วต้องวิ่งแจ้นไปหาเซียนแล้วก็ใจเต้นเขาจะบอกว่าแท้ไหม แน่นอนคุณเอาพระห้องมาให้ผมอะ ผมจะบอกคุณว่าแท้ป่ะ
แล้วจะเจอเซียนด้วย
เอาเป็นเหมือนผมอะถ้าผมเป็นสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีใครก็อยากให้คุณดูพระเป็นหรอก วันหนึ่งคุณถือพ่อห้องมาหาผมเนี่ย ถ้าคุณจะบอกพี่นี่แท้แน่เดี๋ยวผมไปแบ่งให้ ผมต้องเตรียมตังค์เลย ก็จะต้องซื้อแพง แต่ถ้าคุณบอกไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าพี่ดูให้หน่อยเนี่ย แน่นอนครับยังไงผมก็ต้องหาทางซื้อให้ถูกที่สุด สวดเกได้สวดเลยได้ซื้อถูกหน่อย สวดผิดบล็อกสวดเสริมดีได้ซื้อถูกหน่อย
บางทีรู้กันด้วยนะเซียนยืนข้างๆกันอ่ะร้านนี้ก็เก๊ร้านนี้ก็เก๊
แล้วไงอ่ะ ถูกไหมครับ คุณได้ของคุณกลัวแปลกนะเวลาที่ไม่มีของ อยากจะดูพระเป็น อยากจะดูไลฟ์คนนั้นคนนี้ว่าพระดูยังไง แต่เวลามีของไม่ดูหรอกครับที่ของไม่ส่องหรอกครับไม่ได้ครับอย่างเดียวกูจะแจ้นไปหาเซียน ถ้าแท้กูจะได้ตังค์เท่าราคาที่เซียนขายมีใครเคยได้มั้ง ดูแล้วรู้นี่ขายได้ล้านหนึ่งมีแบบนี้จะวิ่งไปหาเซียนจะได้ล้านหนึ่งมีใครเคยได้ล้านหนึ่งมั้ง อ้าวพอ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือพูดให้คุณฟังว่ามันจริงไหม มันต้องเปลี่ยนระบบลำดับความคิดของคุณก่อนนะครับหลังจากนั้น เอาเวลา ที่เหลือน้อยในชีวิต กลับมาศึกษาพระเครื่อง อย่างแบบปูพื้นฐานกันไปดูก่อนว่าเหรียญแต่ละยุคสร้างยังไง โดยการหาของเหล่านั้นมาเปรียบเทียบผมบอกแล้วไงครับเหรียญสร้างปี66มีทองแดงอะไรที่มันตีกระบอกสร้างปี66มั่งเหรียญสตังค์ที่ใช้กัน ถูกป่ะเหรียญพระที่บางจังหวัดที่เขาไม่เล่นกัน ซื้อไปดู ถูกไหมทองเหลืองเอา พอทาแพงเพราะเงินแพงถูกป่ะ ทำไมอ่ะคุณจะซื้อเขาตะเขานี่แพงไหมโอ
นะ
เขาตะเขาศึกๆอย่างที่ผมมีเนี่ยแพงไหมสร้างปี68ซื้อเขาตะเขา ซื้อที่ตำหมากยายซื้อกระดิ่งวัวมาไว้ดูคุณอยากจะดูเนื้อเงิน เงินเก่าเป็นยังไงมันจะไปยากอะไรอ่ะ ถูกป่ะไก่เหรียญสตังค์รูไง ที่เป็นดอกพุธอ่ะ ง่ายไหมยังมีเหรียญรอห้าไหมที่หลังตาแผ่นดินอ่ะ เหรียญละพัน ก็ซื้อไว้ดูดิมันเปรียบเสมือน คุณอยากรู้ว่า คนแก่เนี่ยมันเป็นยังไงทุนนะคุณอยากรู้ว่าโอเคตอนนี้คนดังคนนี้อายุ70หน้าตาเป็นยังไง เป็นคนแท้หรือเปล่าคุณก็ไปดูคนอายุ70อย่างอื่นมาเปรียบเทียบกัน ประมาณนี้ แต่สิ่งเนี้ยที่ผมอยากจะบอกต่อไปนะ ผมเบื่อ ในการทำวิจัยขึ้นมาเนี่ย แล้วมีคนมานั่งต่อต้าน อันนี้จริงๆมันจุกจิกอารมณ์จริงนะ